สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับใน The Force ซี เอช นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะไปหาไม้ไปตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ จะสร้างทุกอย่างเท่าที่พอสร้างได้นะครับ ก็เดี๋ยวตัดไม้กันเลยดีกว่าไป ก็นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้ว ดีมาก ดีใจมากเลยนะ เราจะมาสร้างบ้านตรงนี้กันดีกว่านะครับ ซึ่งผมก็จะคับไม้กันเลย นี่ดู นี่ครับขั้นตอนง่ายจิ้มเข้าไป เข้ามาในกล่องครับ นี่ครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนมันหมดนะครับ ซึ่งผมไม่คิดหรอกว่ามันจะหมดง่ายๆนะครับ มากดเรื่อยๆปึ๊บ แล้วก็แล้วได้อันนี้มาสองกล่อง ซึ่งผมชอบมากเลยนะครับ อืม แล้วต้องจับจังหวะให้ดีๆด้วยครับ เออชุบ เป็นไงครับ จังหวะผมนี่คือ อึ๊บ อืม เรียบร้อย สกินผมก็แค่นี้เองนะครับ จะมีถึงยี่สิบหรืออาจจะเป็นร้อยๆ part ก็ฝากกรุณาติดตามด้วย และก็อย่าลืมติดตามพี่ชายผมนะครับ ถ้าเกิดเป็นยังไงปุ๊บ ใครอยากเล่นฮันให้ผมเล่นฮันก็เกมก็ส่ง ไอ พี ให้หน่อย Import ด้วย อยากเล่นมากเลยนะครับ จะไอ้นี่ให้ทุกคนดูเลยนะครับ การ การเล่นฮันเกมของผมอะผมเล่นก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ก็ผมเล่นไม่เก่ง แต่อยากให้ทุกคนยิ้ม เพราะฉะนั้นก็ส่ง Import มาให้เล่นหน่อยนะครับ บ้านเราก็จะสร้างก่อนแค่นี้พอ สร้างตรงนี้ด้วยดีกว่านะครับ หลังบ้าน โอ๊ยร่วงนะครับชุบนี่นะครับ ผมก็จะมาสอนลง texture นะครับ ซึ่งเราต้องมี mod นี้ มันช่วยผมได้มากเลย แต่ว่าเราจะพยายามไม่ใช้มันนะครับ นี่ครับ สมมติเราก็อยากได้ สองพัน แต่เราจะไม่ขอ